จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยลดค่าเล่าเรียนให้นิสิตตามมาตรการของที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยหรือว่าทปอ.ในการให้ความช่วยเหลือนิสิตนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งถือว่าเป็นไปตามมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัยพรผู้ประเสริฐรองอธิการบดีด้านการพัฒนานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเปิดเผยว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะลดค่าเล่าเรียนและค่าธรรมเนียมการศึกษาให้แก่นิสิตไทยทุกคณะทุกระดับการศึกษาตามแนวทางของ ห้าสิบ plus plus โดยจะลดค่าเล่าเรียนให้นิสิตร้อยละ ห้าสิบ สำหรับค่าเล่าเรียน ห้าหมื่น บาทแรก ส่วนที่เกิน ห้าหมื่น บาทจะให้เป็นส่วนลดแบบเป็นขั้นบันได คือร้อยละ สามสิบ สำหรับค่าเล่าเรียนตั้งแต่ ห้าหมื่นเอ็ด ไปจนถึง หนึ่งแสน บาท และร้อยละ สิบ สำหรับค่าเล่าเรียนตั้งแต่ หนึ่งแสนเอ็ด บาทขึ้นไป นอกจากนี้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยังมีมาตรการให้ความช่วยเหลือนิสิตเพิ่มเติมตามแนวทางของ ห้าสิบ plus plus ประกอบไปด้วยการให้ทุนสนับสนุนการศึกษา ทั้งทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีจำนวน สองพัน ทุน ทุนนิสิตช่วยงาน โดยจะเน้นการทำงานออนไลน์ ซึ่งจะให้ค่าตอบแทนชั่วโมงละ หนึ่งร้อย บาท แต่ไม่เกิน ห้าร้อย บาทต่อวัน ให้ทุนสนับสนุนค่าใช้จ่ายต่างๆ ประกอบไปด้วย ทุนสงเคราะห์สวัสดิภาพนิสิต หรือทุนโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการลดภาระด้านการเงินของนิสิต ทั้งที่เคยได้รับแล้วและรายใหม่ เริ่มต้นให้การช่วยเหลือนิสิตรายละ ห้าพัน ไปจนถึง หนึ่งหมื่น บาท รวมทั้งสวัสดิการนิสิตหอพัก เปิดให้ขอทุนยกเว้น หรือลดหย่อนค่าธรรมเนียมหอพัก ให้กับนิสิตหอพักในช่วงมหาวิทยาลัย ปิดทำการ หรือนิสิตเรียนออนไลน์ที่บ้าน สนับสนุนซิมอินเทอร์เน็ตฟรี สามพัน ซิม เพื่อให้นิสิตนักศึกษาสามารถเรียนออนไลน์จากที่พักอาศัยได้อย่างสะดวก ให้บริการนิสิตยืมแล็ปท็อปหรือแท็บเล็ตกลับไปใช้ที่บ้านได้ รวมทั้งทำประกันโควิด สิบเก้า สำหรับนิสิตทุกคนทุกระดับการศึกษามากกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน คน ซึ่งนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสามารถแจ้งความประสงค์ในการขอรับความช่วยเหลือได้ที่ฝ่ายกิจการนิสิตของคณะ หรือผ่านระบบ ซี ยู เน็ก รวมถึงแจ้งผ่านเว็บไซต์ของสำนักบริหารกิจการนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย